และตำรวจพื้นที่จังหวัดยะลานะคะได้ผนึกกำลังตั้งจุดตรวจเข้มข้นตามมาตรการในช่วงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ป้องกันการกระทำผิดและลดการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการกวดขันผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ทั้งการขับเร็ว ดื่มแล้วขับ ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัดค่ะและอื่นๆค่ะด้านร้อยตำรวจเอกธรณัฐพิรมสุขรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองยะลาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตามแนวนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำตามนโยบายที่ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นได้ให้แนวทางนโยบายโดยเฉพาะสิบรถขมค่ะไม่ว่าจะเป็นการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยดื่มไม่ขับช่วงปีใหม่นี้นะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนตระหนักถึงความปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางค่ะที่ใช้ถนนร่วมกันให้ปฏิบัติตามกฎจราจรซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ